สวัสดีครับผม มื้อนี้พามารีวิวรถแห่ เฮ็ดขึ้นเองเนาะครับเฮ็ดจากวัสดุเหลือใช้ พอดีว่าผมเอาบอร์ดมาใช้บัดนี้มันเหลือมันเหลืออยู่แผ่น แผ่นหนึ่งผมเลยลองเอามาเฮ็ดรถแห่เบิ่ง ก็อย่างที่เห็นนี่ล่ะครับผม แต่ว่าคันสิเฮ็ดรถแห่ได้นี่อุปกรณ์สำคัญนี่คือเราต้องมี ตัวนี้ คือหัวรถต้องมีหัวรถก่อนครับเป็นอันอันดับหนึ่ง หัวรถ วางแบบแผนผังว่าเราสิ ส่ำใด ส่ำใดรถเราต้องส่ำใด รถเครื่องตู้แห่เราต้องส่ำใด ตัวนี้เป็นสเกล หนึ่งต่อสิบสี่ครับ ผมมีรถผมมีรถอั่นรถสิบล้อแต่กี้ผมเล่นรถสิบล้อ บัดนี้ผมรถสิบล้อผมผมเบื่อ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดรถแห่ เออลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะพอดีว่าเจ้าของ มีแผ่นบอร์ดเบิ่งเลยเอามาลองตัดเบิ่งครับเอามาตัดเอามาประกอบเบิ่ง เออก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ ผมเอามาลองเฮ็ดนี่ผมใช้บอร์ดอยู่สองแผ่น ใช้บอร์ดสองแผ่น มันก็ในงบประมาณก็บ่ถึงร้อยดอกครับแผ่นบอร์ด ก็สิประมาณยี่สิบบาท เอามาเฮ็ดเบิ่งครับ แต่ว่า ส่วนตู้ลำโพงก็แล้วแต่เรามัก ผู้ลางคนอยากได้เสียงแรง ผู้ลางคนอยากได้เสียงค่อยก็แล้วแต่คนมักครับผม มันก็สิบ่แข็งแรงคือจั่งพาดบูดหรอกครับแต่ว่าพาดบูดมันสิแข็งแรง ตัวนี้มันสิบ่แข็งแรงปานใดครับตัวนี้ สิบ่แข็งแรงเฮ็ดคันแรกเนาะครับออกมาออกมาเป็นจั่งใดผมก็บ่รู้ฝากติชมแหน่เด้อ งามบ่งามก็ติชมให้ผมแหน่ แต่ว่าระบบเสียง ก็บ่ปานใดดอกครับ ผมก็เดินสายผมเดินสายไฟ ผมเฮ็ดผมเดินสายไฟ เดินสายไฟอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่ง ผมเดินสายไฟจากตู้ลำโพงตัวนั้นขึ้นมาเป็น ระบบ ตัวระบบอยู่ตัวนี้ เห็นบ่ นี่ระบบตัวนี้ ให้มันมาอยู่ทางนี้มันก็สิบ่งามปานใดเพราะว่าผมทันได้เก็บรายละเอียดรถแห่ผมนะ รอให้ผมเก็บรายละเอียดอีกจักหน่อยก่อนครับคันผมเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วผมก็สิเอามาให้เบิ่งอีก แต่ว่า ผมสิเฮ็ดอีกคันหนึ่งอยู่ แต่ว่าตัวตัวคันนั้น สิเอาพาดบูดเฮ็ด เพราะว่าผมก็มีเทคนิคในการ ออกแบบ แต่ว่าผมก็ทันได้เฮ็ดเลยว่าเฮ็ดตัวนี้ราคาต่ำต่ำไปก่อน มีเงินก็เฮ็ดตัวพาดบูดเพราะว่าพาดบูดผมก็ไปหาซื้อใน ในอำเภอผมมันหาซื้อยากเดะครับพาดบูดมันต้องสั่งในอินเทอร์เน็ตมาเฮ็ด <coughs> ผมเฮ็ดคันนี้ขึ้นมา <coughs> ก็มีคนอยากได้ เพิ่นก็มาติดต่อโอ้เฮ็ดให้จักคันแหน่เฮ็ดจักคันแหน่ก็เลยว่าโอ้ยผมก็บ่ค่อยว่างเนาะ <coughs> บ่ค่อยว่างก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดขึ้นมาครับ ก็เลยบ่ทันได้รับปากเพิ่นมีคนติดต่อผมให้เฮ็ดอยู่นี่คือสองคน สองคนติดต่อมาอีกก็หลายอยู่ครับทางเฟซทางนั้นทางนี้ผมบ่ทันได้เฮ็ดขึ้นมาอีก คนติดต่อผม ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวกูสิลองเฮ็ดคันนี้เบิ่งก่อนนะ คันมันออกมาจั่งใดมันงาม ก็สิค่อยสิรับงานคันมันบ่งาม ก็ค่อยบ่รับงานบ่รับงานเฮ็ดรถแห่ มันก็ออกมาเป็นจั่งซี้ล่ะครับฝากติชมกันแหน่เด้อครับผม เอาบัดนี้ก็สิว่าเว้าหลายอีกฟังฟังผมสิเปิดซาวเสียงให้ฟังเบิ่ง เป็นจั่งใด เสียงม่วนบ่ม่วนก็ติชมให้ผมแหน่เด้อครับผมเด้อ ก็ส่ำนี้ล่ะครับผมเสียงก็สิบ่ปานใดเพราะว่าผมก็ เฮ็ดบ่ทันได้เป็นผมก็ เฮ็ดขึ้นมา ตีตู้ขึ้นมามันก็สิบ่ปานใดครับผมเพราะว่าใช้ตัวของลำโพงบลูทูธเป็น เอาลำโพงบลูทูธมาเฮ็ดเอาครับผม ลายผมก็บ่ทันได้เฮ็ดออกมาเพราะว่าผมว่า ผมทันได้มีอั่นเครื่อง เป็นลายออกมาก็รอแต่เป็นลายรอพาสบูต รออันนั้นครับ ก็ฝาก กดติดตามให้แหน่เด้อครับผมเด้อเป็นกำลังเชียร์กำลังใจ ช่อง YouTube ช่องน้อยๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิมารีวิวอุปกรณ์ อุปกรณ์การเฮ็ดรถแห่ว่าเราต้องมีอิหยังแหน่ต้องการอิหยังแหน่ ผมสิมาเฮ็ดอุปกรณ์บ่เกินห้าร้อยดอกครับ บ่เกินห้าร้อยเดี๋ยวผมสิ สำหรับผู้ผู้บ่มีงบเนาะเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้ ให้เบิ่งผู้บ่ทันได้มีงบประมาณ ในการเฮ็ดรถแห่ ก็เป็นความฝันของเด็กน้อยซุผู้ซุคน เด็กน้อยหมู่เพิ่นมีอยากมีรถแห่อยากมีอันนั้น ผู้บ่มีรถก็มีได้โมเดลไปก่อนใหญ่ขึ้นมาแล้วค่อยพากันซื้อพากันเฮ็ดเอาเนาะครับเนาะก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับผมสวัสดีครับ